สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมา ชมบรรยากาศของตัวอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับเป็นสนามด้านหน้าของ ที่ว่าการอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกท่านนะครับมา ชมบรรยากาศนะครับที่อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับคำขวัญของอำเภอโนนคูณนะครับ โนนคูณเมืองคนดีธรรมชาติเขียวขจีเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน อำเภอโนนคูณแยกออกจากอำเภอกันทรารม เป็นกิ่งอำเภอเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อำเภอโนนคูณแบ่งการปกครองออกเป็นห้าตำบลแปดสิบหมู่บ้านได้แก่หนึ่งตำบลโนนค้อ สองตำบลบก สามตำบลโพ สี่ตำบลหนองกุง ห้า ตำบลเหล่ากวางนั่นแหละครับก็ก็คือข้อมูลของอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งวันนี้ผมมีโอกาสได้มา ที่ ที่ว่าการอำเภอ โนนคูณนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศ ที่บริเวณ ที่ว่าการอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สถานที่ก็กว้างขวางนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ พื้นที่ก็ด้านหน้าก็เป็นสนามฟุตบอลได้เลยนะครับ วันนี้เขามีงานอะไรสักอย่างนะครับเห็นมีชาวบ้านอยู่ทางด้านโน้นกัน เยอะทีเดียวนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็คือบรรยากาศของที่ว่าการอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ